มาครับคุณผู้ชมวันนี้พามาอัปเดตสต็อกรถทั้งร้านนะฮะรถเก๋งนะครับมีเพียบเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น City Civic FC นี่ Civic FE Camry นะครับ ACV 70นะฮะราคาต่างจากป้ายแดง 50-60% แล้วนะครับยาริสรถประหยัดประหยัดฟรีดาวน์ผ่อน 5-6 พันมีเพียบเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรุ่นไหนอยู่นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตสต็อกรถให้ดูนะครับใครชอบใครสนใจรุ่นไหนอยู่นะครับ ตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดคอโต้อีกแล้วคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากได้รถมือ 2 ไว้ใช้ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งราคาประหยัดอีโคคาร์ ทรงซีดานเรียบหรูดูแพง Camry Civic มีเพียบเลยคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับผ่อนเริ่มต้นสบายๆกันเลยนะฮะไปจนถึงอีโคคาร์ไปจนถึงรถหรูอย่าง Camry นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าราคาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็คุณภาพรถเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูเกือบทุกคันเลยคุณผู้ชมนะครับถ้าผมเดินไหวนะฮะ รถเยอะจริงๆนะครับเติมสต็อกเข้ามากันแบบไม่ขาดสายเลยคุณผู้ชมนะครับอย่างเจ้า Civic เนี่ยนะครับ FC เนี่ยผมจะมีอยู่ ตอนนี้มีในสต็อกอยู่ประมาณ 5-6 คันนะ6คันนะครับ Civic FE นะครับตัว EL ตัว E EL นะครับสีขาวมีเพียบเลย ราคาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมวันนี้ผมพาไปดูนะครับคันนี้ก็เริ่มต้น 549,000 ปี 2019คุณผู้ชม 1.8 EL นะครับรถหน่วยงานปลดระวางไมล์ 150,000 โลนะฮะสภาพสวยกริบนะครับไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ล้อแม็ก ขอบ 16 นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว กุญแจ Smart Entry เบาะหนังเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมตัว EL นะกล้องถอย Honda Lane Watch นะครับมีมาให้พร้อม นี่ถ้าคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินนะภายในก็จะเป็นสีดำคุณผู้ชม นะครับภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะนี่ ขายตัว C นะครับ Civic FC เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ ได้รับความนิยมมาก นะครับเพราะว่าอัตราการเร่งดีขับสนุกมากเป็นรถที่ขับดีมากนะครับขับสนุกนะฮะอัตราการเร่งนี่เหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะแต่แลกมากับอัตราการ กินน้ำมันนะครับที่ค่อนข้างที่จะดุดันเอาเรื่อง นะฮะถ้าใครรับเรื่องนี้ได้นะครับแต่มันถามว่ากินเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกันกับการที่ขับสนุกนะครับตอบโจทย์ต่อการใช้งานเดินทางไกลนะผมบอกได้เลยว่า Civic ก็น่าใช้งานนะครับราคาเนี่ยปกติเนี่ย ที่อื่นเนี่ยเขาขายกัน 56 นะ 56 57 นะครับ 58 นะฮะแต่วันนี้ที่บริษัทผมทอโต้เหลือเพียงแค่ 549,000 จากคันนี้ปี 2019 นะครับเหลือ 549,000 ไม่พอนะฮะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองกับ Civic ตัว 1.8 EL คันนี้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ ไม่อยากได้ออปชั่นที่มันแบบ เกินความจำเป็นอยากได้ตัวธรรมดาที่มันหย่อนลงมาหน่อยนะฮะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Civic FC 1.8 ตัว E ปี 2020 คันนี้อาจจะไม่เยอะไงไม่ 150,000เรามาเอาคันนี้คุณผู้ชมไม่ 80,000 นะครับคันนี้ปี 20 นะครับไม่ 82,000 โล Honda Civic นะได้ปีใหม่ด้วยคุณผู้ชมนะครับราคาเป็นไง 529,000 นะครับนี่สวยเหมือนกันเลยช่วงล่างเหมือนกันขับดีเหมือนกันแตกต่างกันแค่แม็กแค่นั้นเลยนะครับ แม็กตัว E ก็จะเป็นดูโดนรอยปัดหน้าเงาขอบ 15 นะครับเอาขอบ 16 ขออภัยนะฮะแม็กคนละอย่างกันนะครับ นี่ตัว E กับ EL ตัว E ก็จะไม่มี Honda Lane Watch นะครับผมไม่มีกล้องนะฮะไม่มีกล้องหมายถึงกล้องด้านข้างนะแต่กล้องถอยมีนะครับจอกลางที่เล็กลงเบาะที่เป็นเบาะผ้าแต่คันนี้พิเศษคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเบาะตัวเบาะเขาเนี่ยเขาหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อย นะฮะนี่เบาะเนี่ยเป็นหนังหมดเลยนะครับ สีดำนะฮะปกติจะเป็นเบาะผ้านะ จอมันจะเล็กลงนะครับถ้าเป็นตัว E นะ แต่ cruise control ก็มีเหมือนกันนะครับมันแตกต่างกันไม่เยอะคุณผู้ชมนะครับจริงๆจะแตกต่างกันแค่เรื่องเบาะเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังก็จบแล้วคุณผู้ชมแล้วก็แม็กนะฮะ นี่ที่แตกต่างกันเลยนะครับที่ไม่มีเหมือนกันก็คือ Honda Lane Watch นะฮะคันนี้ 529,000 ไมล์ 80,000คุณผู้ชมนะฮะ หลุดจองแล้วด้วยคันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะต้องรีบเลย นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Civic FC คันต่อไปนะฮะ 1.8 EL ปี 2020 คุณผู้ชมแล้วคันนี้ได้สีขาว นะฮะ ปี 20 นะได้สีขาวถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์อาจจะดิฟนิดหน่อยนะฮะไมล์ 180,000 โลแต่รถเราเนี่ยครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนผมรับประกันให้ได้ไม่มีกลับสีไม่มีกอไมล์นะครับคันนี้ 549,000 ราคาดีนะคุณผู้ชมปี 20 สีขาวนะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะแต่ไมล์โดดหน่อยไมล์ 180,000นะครับแต่ถ้าถามว่าเฉลี่ยการใช้ต่อปีเนี่ยมันตกปีละประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 30,000 กว่าโลนะครับ 20,000 20,000 30,000 กว่าโลประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เยอะใช้ปกติทั่วไปนะฮะ ขออภัยด้วยคุณผู้ชมนะครับ สีขาวก็เป็นสีที่สวยนะคุณผู้ชมดู นะครับโครงสร้างตัวรถเนี่ยผมมีรับประกันมี warranty ให้อยู่แล้วมีตรวจรถให้ด้วยนะฮะเนี่ยล้อเลอนะครับผมสวยหมดตัวนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปนะครับมี Honda Lane Watch มาแล้วนะครับ Smart Entry ภายในสีขาวภายในสีดำนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ L Auto นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาครบนะฮะตัวนี้สีขาว นะครับนั่งสบายมากด้านหลังนะฮะเป็นรถที่นั่งสบายนะฮะอัตราการเร่งดี นี่สีขาวคุณผู้ชมนี่มีกุญแจ smart entry keyless ให้พร้อม มีคันนี้ติดเซ็นเซอร์กะระยะมาจากศูนย์ด้วย 2.2 ตำแหน่งนะครับที่เพิ่มเข้ามา อันนี้คือสีขาวคุณผู้ชม นี่ไฟท้ายอย่างสวย นะฮะขาวจั๊วะเลยนะครับ มือเปิดโครเมียมนะฮะดิสเบรก ABS 4 ล้อมีควบคุมกันลื่นกันไถล cruise control นะครับผมนี่สวยนะครับใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 นะฮะหรือใครอยากได้นะครับผมตัว Eco Car 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ ปีใหม่ๆหน่อยนะฮะผ่อนสบายๆหน่อยนะครับ ผมแนะนำเจ้ายาริสนะครับ ยาริสแฮชแบ็ก5ประตู 1.2 รุ่น Smart นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น ปีใหม่แล้วปี 23 นะฮะนี่สีเทา เขาเรียกว่าเทาโซนิกคุณผู้ชมนี่นะฮะหรือว่าเทาแลมโบนั่นเองนะครับ ยอดฮิตมาก 489,000 ไมล์20,000คุณผู้ชมนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะฮะรถบ้านมือเดียวโดนยึดนะคันนี้ขับยังไม่ถึงไหนเลยโดนยึดซะแล้วนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตแต่งมาจากศูนย์รอบคันคุณผู้ชมนะฮะ ทะเบียนสวยด้วยนะ 943 นะฮะ ตัวโฉมใหม่นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะฮะโฉม all new โฉมล่าสุดเลยนะครับ ตัวยาริสแฮชแบ็กเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็ได้เบาะหนังจอ touch screen มาเรียบร้อยคุณผู้ชม warranty ศูนย์ยังเหลือจัดให้แบบแน่นๆนะครับถ้าใครอยากได้ไมล์น้อยผมก็มีเหมือนกันนะฮะเนี่ยติดฟิล์ม 3M ให้เรียบร้อย ด้านหลังมีปลั๊กชาร์จให้ นั่งสบายเบาะด้านหลังปรับพับได้เรียบเลยนะครับ ชุดแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันแม็ก two-tone นะครับยางใหม่นะฮะ ราคาดีฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะได้รถใหม่นะคุณผู้ชมรถปี 2023-24 เลยนะฮะคันนี้ใช้น้อยนะไมล์20,000 เองนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าแพงไปอีกนะครับ เอาตัวนี้ไปนะฮะยาริสนะครับ 1.2 คันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาดีมาก 389,000 ปี 22คุณผู้ชมนะครับ แล้วไมล์60,000 โล คันนี้สีดำนะฮะโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นโฉมนี้ยาริสนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันไหมเหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะ ปกติเนี่ยจะเป็นแม็กเขาเรียกว่าอะไรอะ แม็กกระทะนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นแม็กคอสมิกให้เรียบร้อย two-tone รอยปัดหน้าเงาอย่างสวยนะครับกุญแจก็จะได้เป็นไขเสียบตัวนี้นะฮะ สีดำคุณผู้ชมเดิมเลยนะฮะภายในเบาะหนัง จอไม่ใช่ touch screen นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัว entry นะครับ389,000แต่ถามว่ามีครบไหมฟังก์ชันมีครบกันลงกันลื่นกันไถลมีมาให้หมดนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ด้านในกว้างๆคุณผู้ชมนะครับขับขี่ในเมืองสบายๆนะฮะประหยัดน้ำมันด้วย 20 กว่าโลลิตรคุณผู้ชมนะครับขับไปเถอะ ประมาณ 21 โลลิตรได้นะครับผมนี่ อันนี้เลย นี่สวยมากนะครับ สวยจริงคุณผู้ชม นี่ Camry ก็มีนะครับ ใครอยากได้รถหรูนะ Camry 2.0G นะครับโฉม ACV 70 ปี 19 นะฮะ คันนี้ไมล์ 80,000 ผมขาย 699,000 นะครับ 2.0G นะ นี่สภาพสวยกริบคุณผู้ชมนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์กะระยะนะครับผม 83,000 โล 699,000 นะฮะ ภายในเบาะหนังจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มี push start เรียบร้อย เป็น cruise control นะครับ wireless charge นะฮะแอร์ dual zone เบาะด้านหน้าปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยไมล์80,000 โลนะฮะ ใช้งานน้อยมีม่านลงม่านหลังให้คุณผู้ชมแอร์หลังนะครับ ช่องชาร์จนะฮะ Camry นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถผู้บริหารที่ดีมากๆทำไมเขาถึงใช้กันในหน่วยงานนะครับ ขับดีนิ่มนะครับ เหมือนขี่เมฆเลยนะฮะ แต่ราคา service maintenance หรือ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยไม่ได้แพงเลยคุณผู้ชมนะครับผมประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็ซ่อมไม่แพงนะฮะโฉมนี้นะ สวยมากนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ Camry แต่ว่า อยากจะหา 400,000 กลางมีไหมมีนะครับโฉมปี 17 ผมก็มีนะครับนี่ยาริสสีแดงผมก็มีนะ 1.2 ปี 24นะครับคันนี้ก็ไม่หลักหมื่นนะ คันนี้ 489,000 เหมือนกันปี 23ขออภัยนะครับไมล์49,000นะฮะสีแดงหน้าใหม่ อันนี้คือทรงเดิมเลยนะฮะ ภายในเหมือนกันคุณผู้ชม ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เหมือนกันนะครับผม push start มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ หรือถ้าคันนี้มันแพงไปไมล์80,000เอาคันนี้ไปไมล์150,000 679,000ลดมา 20,000นะครับปี 19 เหมือนกันนะ นี่ Camry ผมมีเพียบเลยเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางคุณผู้ชมนะครับใครอยากได้คันไหนนะแคปป้ายทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรรูปเพิ่มเติมมาหาผมได้เลยนี่ดู นะครับ สวยกริบนะฮะ นี่นะครับภายในเป็นไง รับประกันให้ทุกคันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน คันนี้ก็ 2.0G ปี 19 นะครับ ไมล์170,000นะฮะไมล์ไม่หนีกันมาก ราคาเท่ากัน 670,000นะครับ หรือว่าจะเป็น Altis GR นะฮะตัวนี้ก็ rare item เหมือนกันนะคุณผู้ชมดู อันนี้คือคู่แข่ง Civic FC เลยนะฮะ Altis GR 1.8 นะครับผม GR Sport นะปี 2021 คันนี้ไมล์90,000 โลคุณผู้ชมนะครับออปชั่นฟังก์ชันแบบครบแล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงนะครับ โอ้โห สวยกริบนะ โอ้แคมรี่ขับกันให้วุ่นเลยนะครับ ตอนนี้รถในร้านนี่ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูรถมาลอง test drive นะฮะติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 064-843-6587 คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจคุณผู้ชม ป้ายแดงเนี่ยออกใหม่เป็นล้านนะ แต่วันนี้เหลือเพียง 629,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นกว่าๆนะครับหมื่นนิดๆ11,000นะครับ ประมาณ11,000นะปี21คุณผู้ชม นะครับ คู่แข่งของ Civic FC เลยคันนี้นะฮะสวยด้วยล้อแม็กล้อหมึกอะไรมาครบแล้ว นะครับ City ราคาเบาๆ 49,000 คุณผู้ชม ปี 21 นะฮะคันเทอร์โบ 1.0S เทอร์โบนะครับไมล์แสนต้นนะคันนี้ เป็นตัวเทอร์โบน่าใช้งานเหมือนกัน นะครับ ปุ่ม push start มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะฮะเบาะหนังนะครับ นี่คุณผู้ชมกว้างนะฮะเป็นทรงซีดาน City เทอร์โบนี่ผมมีเยอะเลย มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นมีตั้งแต่ตัวท็อปตัว RS มีหมดเลยนะครับ นี่ก็รอปล่อยแล้วคุณผู้ชมนะฮะหรือใครอยากได้ที่มันไมล์น้อยเลยนะครับ ปีใหม่เลยนะฮะสีขาว นะครับคันนี้ 2.0G ปี 21 นะฮะ 729,000คุณผู้ชมนะครับ สีขาว ACV 70 นะฮะ โอ้ไม่ใช่ไมล์น้อยคันนี้ไมล์150,000นะครับ ก็ถือได้ว่าใช้งานปกติคุณผู้ชมแต่สภาพสวยมากนะ ไมล์150,000เนี่ยคุณผู้ชมดูscuff plate ตรงพื้นนะ ซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับท้ายไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีพลิกนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะหรือถ้า 2.0 นะครับ มันกินน้ำมันไป อยากจะหาประหยัดประหยัดไว้ใช้นะฮะนี่เลย ไฮบริดคุณผู้ชมนะครับ Camry 2.5 ไฮบริดนะครับ ปี 19 คันนี้ 819,000 นะฮะเป็นเบนซินผสมไฟฟ้านะครับผม คันนี้ก็เลขไมล์120,000 โลนะฮะออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะนะ มีซันลูฟอะไรแล้ว ไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ซันรูฟก็มีนะฮะนี่เห็นไหม นะครับกุญแจ Smart Entry Keyless นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ จอกลาง touch screen ปุ่ม Push Start นะครับ มี Paddle Shift ให้ มี EV Mode Normal Mode Eco Mode คุณผู้ชมนะครับ เบาะหลังไฟฟ้านะฮะ สวยกริบนะครับคันนี้เป็น EV ไม่ใช่ EV Hybrid คุณผู้ชมนะครับ นี่มีโลโก้ Hybrid เห็นไหมเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมาพึบเลยนะครับ Civic เนี่ย เทียบเลยนี่เห็นไหม Altis 1.8 สปอร์ตนะครับ ปี 21 นะ คันนี้ 559,000 นะครับ ไมล์150,000ใครอยากได้ติดต่อมาได้เลย นะครับคันนี้ 1.8 นะ คัน 1.8 นี้ก็ผ่อนประมาณ 9,000 นะคุณผู้ชมดูภายใน ไม่ขี้เหร่นะครับ ภายในเหมือน GR เลย นะฮะ คันนี้ Altis 1.8 สปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัว Civic นะครับ FC นะฮะ มีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะ ตอนนี้ 489,000 คันนี้ถูกที่สุดนะครับ เลขไมล์180,000 โล นะครับมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะ ไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมราคานี้ทะเบียน 3944 489,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะครับ 8,000 8,600 8,700ประมาณเนี้ยนะฮะ ดูภายในนะครับผมสวยกิ๊บเลยคุณผู้ชมดู มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ผ่อนสบายสุดแล้วนะฮะสภาพสวยกิ๊บนะครับใครอยากได้รูปเพิ่มเติมติดต่อมาหาผมได้เลยกับ Civic FC คันนี้นะฮะถูกที่สุด 489,000 นะครับโฉมนี้นะ Altis 1.6G นะครับคันนี้ลดราคาพิเศษนะจาก 499,000 เหลือเพียงแค่ 469,000 นะครับผมก็ราคาส่วนลดจากหน้าป้ายเลยบอกมาหาผมเซลล์หนวดเนี่ยป้ายเขียน 499,000 นะครับแต่เอาส่วนลดไปเลยใครจะซื้อสดใครจัดไฟแนนซ์โทรหาผมได้เลยส่วนลดมีให้เพียบแน่นอนนะครับนี่ตัว 1.6G มีแอร์หลังนะฮะ นั่งสบายนะครับอาจจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคุณผู้ชมนะ ฮะ นี่ Civic FE นะครับราคาดีนะปี 2022 นะคุณผู้ชม 699,000 นะฮะปกติปี 21 เขาก็ขาย 699,000 หรือ 700,000 นะมา 720,000 นะแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับปี 21 นะ 699,000 Civic FE 1.5 นะครับ EL Plus Turbo นะฮะโอ้โหคุณผู้ชมนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตเรียบหรูมาเลยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมมี Adaptive Cruise Control นะครับ Honda Sensing มีมาให้ครบนะฮะ สวยมากใครจะซื้อสดใครจัดไฟแนนซ์นะครับโทรหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยช่องชาร์จนะครับผมหรือว่าด้านหลังเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังหมดเลยผู้ชมมีที่วางแขนพักศอกมาให้แล้วเรียบร้อยแอร์เย็นเพลงเพราะไม่มีตำหนิแน่นอนคันนี้นะครับผม 699,000 เท่านั้นปี 22 นะครับ ต้องบอกเลยว่าใหม่มากคันนี้นะฮะสภาพสวยมากนะครับ นี่ Civic FE นะมีคันเดียวนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้ต้องไวนี่รถครอบครัวก็มี Mu X 3.0 Ultimate 4x4 นะครับ7ที่นั่งนะฮะราคาโดนใจมาก 999,000 นะครับรถล็อกไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะฮะ นี่ City อ่ะเดี๋ยวไปกันอย่างรวดเร็วเลย City พันโบตัวท็อป RS 479,000 นะครับคันนี้ปี 20 ไมล์ 120,000นะฮะเป็นตัว RS ตัวท็อปสุด นะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ตัวท็อปเบาะหนังนะฮะสภาพสวยกริบ นี่คุณผู้ชมนะฮะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 30-40% แล้วนะครับ Accord นะฮะ 2.4 EL Navigator 559,000 Accord Gen 9 นะครับมีให้ นะฮะ เนี่ย City นะครับผมเทอร์โบมีเยอะเลย Civic นะครับเห็นไหม F4 นะปี 20 อันนี้ 569,000 ไมล์ 120,000 คุณผู้ชมนี่ดูสวยมาก นะฮะ Civic ตัว EL สีดำนี่เป็นไงนะฮะสภาพสวยเลย นะคันนี้ก็ 549,000 นะถ้าผมจำไม่ผิด 569,000 นะครับผมจำผิดนะครับปี 20คุณผู้ชมนะฮะแล้วดูภายในเบาะสีขาวนะครับให้ดูเบาะสีขาวนี่เห็นไหม นะครับ ภายในขาว เบนซ์คันนี้ไม่ขายนะฮะหรือถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะครับผมราคาเดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะฮะเป็นตัว 320 นะครับ S 320 นะฮะยาริสเอทีฟโฉมใหม่คันนี้ก็ 300,000 กว่านะครับ 300,000 ตัวที่นะ คอร์สนะครับผม Toyota Cross นะฮะคันนี้ 769,000 แต่ถ้าใครอยากได้ผมมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับคันนี้นะครับปี 21 นะเป็นตัวไฮบริดผู้ชม ไฮบริดพรีเมียม safety sunroof นะฮะตัวท็อปสุดแล้วมีกล้อง360องศามาแล้วนะครับ อัลติสนะฮะคันนี้รอปล่อยคันนี้อเวนซ่าปี 20 7ที่นั่งนะครับ ปี 20 นะครับราคาดี 1.5G ตัวท็อปนะครับ นี่สวยมากเป็น7ที่นั่งนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าอะไรมินิแวนนะคุณผู้ชมนี่7ที่นั่งนะครับ เบาะมี3แถว3ตอนนะฮะ พี่ๆที่มีครอบครัวนะครับมาเอาคันนี้ไปได้เลยราคาดี นะฮะกระบะมีเพียบเลย Mazda CX-8 คันนี้ก็ยังอยู่นะครับปี 19 นะ 2.5 XDL นะฮะ เอ้ย 2.2 XDL คุณผู้ชมขออภัยนะครับ 759,000 ออกใหม่ล้าน2ล้านกว่านะครับไม่100,000คันนี้นะฮะ สวยมากปี 19 สีเทาดำนะครับ ฟรีดาวได้จัดก็ได้เต็มทุกคันนะฮะใครที่สนใจรุ่นไหนสีไหนอยู่ก็ติดต่อมาหาผมได้เลยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ มาไว้ที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ฝากกดติดตามช่องใหม่ไว้ด้วยนะครับผมช่องนี้ก็เพิ่งเริ่มทำนะก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ